เอาละครับสวัสดีครับกันด้วยครับอยู่ผมเร็วนี้ผมเล่นเกม Plant vs Zombie ภาค2เดี๋ยวตอนนี้เราเล่นถึงด่านที่31ด่าน รองสุดท้ายก่อนที่จบด่านนี้นะต่อไปก็เราจะเจอบอส ของด่านนีออนครับ เกมมาดูกันเลยมันยากแค่ไหนก็ ยังไงเราก็ต้องผ่านให้ได้ เพื่อจะไปด่านต่อไป <coughs> มันแหบมากเลย โอ้ โอ้ มาแล้ว นี่ไง โอ้โห รอน ตรงนี้ ปึ๊บ เก็บไว้เอาไว้ โอ้ยอยู่ตรงนี้ครับ นี่ไว้ตรงนี้อ๋ออันนี้ เดินข้างล่างเมื่อกี้กาเลย โคตรเยอะเลยซอมบี้ ตีโจมตี ตายตายตาย ตีโจมตี เอ้าไม่หายไปแล้ว โอเค นี่มันเปลี่ยนละเป็นเพลงเป็นเพลง โอ้ชิต เป็นตรงนี้แล้วก็ปลูกนี้ต่อเอานี้เอวไว้ โหแม่งล่อหมดเลย ตีตี อันนี้เปลี่ยนเพลงแล้ว ขยันจริงขยัน ขยันที่วาง ลำโพงเก่งเลย ตีโอเค ตายซะ โอเคเครื่องอันนี้พังละแล้วก็ติ ตอนนี้ว่าตี พีเพิ่มมา ถึงแล้ว โอเค เอ้า มันแพ้แล้วเหรอ โคตรเร็ว มันแพ้แล้วครับ มันชนะแล้ว เหมือนเราได้กุญแจด่านไดโนเสาร์มา โอเค มันก็ยังไม่ยอมแพ้นะ มันก็ไปละ เรียบร้อย มีด่านนี้ปลดล็อก โอ้เหลือไม่กี่ด่านนะ ก็จะจบ โอ้ด่านนี้มันจะเล่นยากมากเลยนะ ถ้าไม่มีตัวพืชแล้วนะ เพราะว่าไดโนเสาร์แม่งจะผลักซอมบี้มา โอเค เริ่มมาเลย โอ้ นี่ง่ายๆอยู่ โอเค เราออกเป็นอะไรดี อย่างนี้ด้วยกัน แล้วก็ อันนี้กว่ายังง่ายๆอยู่ แล้วก็เป็นโปรแกรม เดี๋ยวนี้ดีกว่านี้ด้วย แล้วก็นี้ โปรแกรม ระเบิด ที่นี่ ตึง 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 ในความเร็วเลย ปึ๊บ ปลูก ก็วาง มาละตัวแรก รอก่อน ตึง ตึง จะรอไว้ก่อน แล้วก็วาง โดนแน่ ต้ม ปัก ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ปัก ปัก โคตรรุนแรง แล้วก็ปลูกข้างบน อันนี้เหรอ จะรอก่อน ทีเดียวตายเลยเห็นไหม ถึงมันช้าแต่มันก็แรงอยู่นะ ส้ม ตายซะ ปุ๊บ ปุ๊บ มาลองใช้นี่ดีกว่า นี่ ขึ้นใหม่ ยิงแล้วก็เด่น เพราะว่าเรา เคยเห็นอยู่นะ ยิงแล้วก็เด่น ถ้ายิ่งอัปเกรดเยอะ มันจะยิ่งแบบยิงกระเด็นกว่านี้ แล้วก็ยิงลูกใหญ่กว่านี้ และราคาจะถูกลงนะ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ระเบิดปุ่มไฟซะ ปึ๊บ อันติมันก็จะเป็นการปล่อยแบบปึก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  เนี่ยมาละ นี่ โอ้ยแล้วมี นั่นขึ้นเลยนะอย่างกับพาดพืชอะไดโนเสาร์กินพืชอะ ปากทีเดียวตาย โอ้โห เรียบร้อย ตอนนี้พืชตัวแรกนะครับ175แสงอาทิตย์ แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะ ตามต่อไปเลย โอ้ อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะ ยังคงบังคับไม่ใช้นั่นอยู่ แล้วก็ให้กินนี่ด้วยจะได้แสงเยอะๆนี่ก็ช่างมันไม่เอามาเอามาทำไมไม่รู้ ไม่เอามาหรอก ใช้พืชอะไรดีวะ ข้าวโพด จะรอมันแล้วก็อันนี้หมัด แล้วโฮโลแกรมแล้วก็เอานี่ นี่ชะลอมัน เริ่มได้ ปลูกเห็ดเลยปลูกเห็ด ต้องรอมันสักพักหนึ่งมันจะโต กินก่อนเลย ช้าหน่อยช้าหน่อย แม่งก็เดินเร็วชิบเป่ง เอาเลย ปัก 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 ตายตายพอดี นี่ไง จะรอหน่อยแม่งก็ขยันมาเร็วชิบเป่ง นี่ไงเดี๋ยวสองมาละ วันนี้วางไว้ข้างล่างก่อน แสงอาทิตย์ก็เยอะ เรียบร้อยครับ แล้วก็หมัด ต่อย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  โตเร็วโตสักทีโตสักที ตึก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  ตาย นี่ชะลอ โอเค เดี๋ยวจริงที่หน่อย นี่เรียบร้อย โอ้ยต่อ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 ย โอ้โหชิบเป่งละ เออต่อยมันดิ ต่อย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  เออ เพิ่มแล้วก็ ไม่มีอันตีเลย นี่มึงเตะละต่อย ต่อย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  แล้วก็ บล็อก เรื่องกวางตุ้งต่อยมัน มันจะยากแต่มันก็เรียบร้อยแล้วโอเคมันตาย ก็ ไอ้ตรงนั้นแม่งโคตรแบบ โคตรนานกว่าแม่งจะตาย ต่อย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  ติ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน นี่มา2ด่าน 3ด่าน10นาทีเลย ด่านบอสโอ้ต่อไปเป็นด่านกับแมว challenge แน่เลย อุ้ยวอลนัทมันดีนะอยากได้ไอ้นี้มาก่อนนี่ ทำให้ไดโนเสาร์นั้นเป็นมิตรโคตรเกลียดเลยไดโนเสาร์ โอ้ย อันนี้มันเล่นยากมันก็ยากตรงที่แค่ไดโนเสาร์แหละตัวอื่นไม่ยากหรอกยากไดโนเสาร์ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นเพียงนี้กันครับสำหรับคลิปหน้าก็ รอติดตามชมได้ครับยังทำอยู่ครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำก็ที่แล้วก็มีงานต้องถ่าย แนวเกี่ยวกับแบบแนววิดีโอก็เลยไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลยต้องตัดคลิป ทำงานส่งอาจารย์เขานะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงนี้ครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะครับเพื่อดูคลิปผมต่อไปผมก็ยังทำอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่ทำหาย แค่แบบว่าที่แล้วยุ่งมากเลยต้องทำงานตัดวิดีโอแล้วก็ตัดคลิปให้อาจารย์ดู โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย